อุ้ยเห็นกางเกงใน <laughs> อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเค
สวัสดีค่ะวันนี้ข้าวหอมชีอาจะมารีวิว OL ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแกะกันเลยเขาจะมีขวดนมแล้วก็มีลูกอมแล้วก็ชุด ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้เปลี่ยนสีตัวนี้อ้วก โอ้มาผิด ตัวนี้ทำอะไรได้ ตัวนี้จะอ้วกตัวนี้ฉีดราด เดี๋ยวเราจะมาแกะกันเลยนะคะเราต้องแกะกล่อง แบบนี้นะคะไม่ใช่แบบนี้มีสกอตเทปติดไว้อยู่ เราซื้อสีฟ้าเป็นนางเงือก นี่ค่ะ
นางเงือกลูก
นี่นะคะ
ใช่ไหมนางเงือก mermaid ใช่ไหม
ใช่มือแมกเหรอ
mermaid ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาแกะซิปกันนะคะ โอ้ย วันนี้จะแกะซิปปีแม่เน็ตพ่อกินข้าวอยู่นะคะพ่อเอกกินข้าวค่ะ แกะไม่ออกเลย
<laughs> จะแกะได้ไหมเนี่ย
โอ้ย แกะไม่ออกอ่ะ โอ้โหแกะกี้เลยนะคะ อีโหเฮ้ยเจอแล้วค่ะอันนี้ค่ะ ลูกอมกับชุดเย่ได้แล้วโหเจ๋งอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะ
ดูสิคะมันคืออะไรคะ
มันเป็นสติกเกอร์หรือเปล่าอ่ะ
ไหนขอดูสิคะ
ตัวนี้ได้เป็นสติกเกอร์หรือเปล่านะคะไม่รู้โหได้จริงๆนี่
ไหนขอดูหน่อยค่ะ บอกเฉยๆมั้ง
เป็นลูกอมแล้วก็ชุดด้วยนะ ไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวเลยอ่ะ
ไม่เกี่ยว
โหมีตัวนี้น่ารักจัง นี่นะคะเดี๋ยวเราจะมาแกะด้านนี้กัน เขียนว่าอะไรเนี่ย
เขียนว่าไหนดูซิ Hang in there baby
บาร์บี้ นี่ทำไมมีมงกุฎว่าเขาคงจะได้ยินหรือเปล่าไม่ใช่มั้ง
ก็ต้องลองดูค่ะว่าจะได้เป็นตัวไหน
ให้แม่แกะให้
<laughs> ได้ไหมคะ
ได้แล้วค่ะ
อ่า
แกะนี้เลยว่าป้าตัวเองค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะเอาที่สบายใจเลยค่ะ อันนี้แค่ชั้นแรกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มีทั้งหมด7ชั้นใช่ไหมคะ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแกะกันแกะ นี่นักเรียน
อืมน่ารักจังเลยค่ะ
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
ตัวอะไรอ่ะต้องลองดูค่ะว่าเป็นตัวอะไร
มีซิปอยู่นะคะ ไหนอะ ไหนอะ ไหนสติกเกอร์แล้วอะ สติกเกอร์อยู่ไหน
ไม่เป็นไรค่ะ ลองแกะซิปดู
นี่ค่ะอันนี้นะคะเห็นแล้วนะคะผู้ชมเห็นไหมคะเห็นแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวเราจะมาแกะกัน
เอากรรไกรดีไหมคะ เอากรรไกรมาช่วยดีไหมคะ
ไม่ต้องค่ะ
มันจะได้แงะง่ายๆไงคะลูก
ได้แล้วนะคะ
โอ้โห แข็งแรงมากจริงๆ
โอ้ ไหนอะ นี่ค่ะมันอยู่ข้างในนะคะ นี่ค่ะเจอแล้วนะคะเฮ้ย นี่ค่ะอันนี้มันจะเป็นขวดนมเห็นไหมคะ
อ๋อเป็นขวดนมเหรอคะ
เห็นแล้วใช่ไหมคะ นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเอากรรไกรก่อนนะคะเดี๋ยวตัวเจอนะคะ นี่ค่ะ แย่ ไม่ตรงนี้ โอเคนะคะ นี่ค่ะมันจะบีบไปด้วย สีเขียว เปิดไม่ได้ อันนี้ให้ใส่น้ำนะคะมีรูอยู่ค่ะ
โอเค
ให้ดูใกล้ๆนี่นะคะดูก่อนนะคะ
อื ม
นี่ค่ะขวดน้ำสีเขียวอ่ะเฮ้ย สวยอ่ะ
<laughs>
ตอนนี้ข้าวหอมกำลังจะแกะ โอ้โห เดี๋ยวจะปิวเอา
ไม่เป็นไรค่ะ
ใส่ในนี้เลยไหม
ได้ค่ะ
มานี่เลยแกะใส่อันนี้ไปเลยโอ้ยฉันเป็นขยะโอ้ย โอ้ยฉันปิวจะตายเนี่ยไม่ได้เด็ดขาด พูดเล่น ขวดนมผ่านไปแล้วค่ะตรงนี้นะคะมันได้จุดตรงนี้ ดีค่ะตรงนี้ จะเปิดได้ด้วยแหละ นี่ค่ะดูข้าวหอมแกะได้ด้วยค่ะ
เก่งค่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวเราจะมาดูกัน ที่ชั้นนี้
ชั้นนี้มีอะไรคะ ในชั้นนี้มีอะไรคะ
ชั้นนี้อะไรก็คือรองเท้าค่ะ
อ๋อเป็นรองเท้านี่เองอุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบหล่น
อุ้ย เดี๋ยวลูกบอลจะหล่นนะคะ มีที่ห้อยด้วยนะคะ
อืม
นี่ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาแกะกันเลย รองเท้ากันนะคะนี่ค่ะ
อืม
คืออะไรอะ รองเท้า อะไรกันเนี่ย
มันต้องแกะออกมาค่ะลูก
นี่ค่ะ ทำไมเขาไม่แกะออกมาเลยเอา มันหล่นอันนี้ทิ้งเลย
เขาก็ให้ทิ้งเลยค่ะ เขาก็ให้แกะเองไงคะ ไหนขอดูหน่อย
นี่ค่ะ นี่ค่ะ
เป็นรองเท้านะคะ
สีชมพูนะคะ
อืม
ตาสีชมพูค่ะ
<laughs>
เดี๋ยวเราจะมาแกะตรงนี้กัน
อ่ะ
โหแกะได้อีกแล้วนะคะ โหมีปีหน้าเยอะมากๆมันลื่น
โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้
ลื่นโหได้สีฟ้าค่ะ
อะไรคะ
ลูกบอลสีฟ้า
ค่ะ
เราจะแกะตรงนี้นะคะว่ามีอะไร
โอ้โอ
แด ง คืออะไรชุดสีแดง
นี่มันอะไรกันล่ะเนี่ย อ๋อ
โห หลายคนชอบ OL มากเลยคะ ใช่ไหมคะยกมือ ว่าชุดสีเหลืองนี่นาว่าชุดสีแดงตกใจ
ไหนคะดูชุดหน่อยค่ะ
เหลือมากเลยนะคะ
อันนี้จะเป็นชุดนะคะ เป็นสีเหลือง
เดี๋ยวเราจะมาเปิดตรงนี้กันนะคะ อุชุมอุชุม เฮ้ยมีที่ห้อยด้วยนะคะ
มันต้องมีให้อยู่แล้วค่ะ
โหมีอันนี้ด้วยนี่คืออะไรอ่ะ นี่ค่ะ นี่จะเป็นเต้าอี้เลยนะคะ
ใช่ มันก็จะเป็นเซตของ
อันนี้ที่ใส่ขวดนมนะคะ
ใช่ ใช่
อันนี้ที่ต่อเป็นแบบไง
อ่ะ
นี่ เลย
มันใช่หรือเปล่า มันใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวแม่ช่วยดีกว่ามั่งมันไม่ใช่มั่ง
นี่ค่ะ ตัวนี้ค่ะ
แกเอามาดูหน่อย แกเอามาดูหน่อย
นี่เครื่องประดับนี่ค่ะ นี่คู่มือ โห แม่จ๋าขอเอาน้ำมาให้หน่อยนะคะ
ได้ค่ะ
ว่าตัวนี้มันจะปิดสีไหมคะ
แม่ก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
เจอตุ๊กตาดีอ่ะ หนึ่งสองสาม
มันใช่เหรอข้าวหอม